ถ้าถามว่า บุญธรรมยาตราเนี่ยเป็นบุญพิเศษยังไง เราต้องย้อนไปดูว่าการเกิดขึ้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่พิเศษยังไง การเข้าถึงธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ยิ่งพิเศษใหญ่เลย สิ่งใดก็ตามที่พระพ่อของเราให้เราทำอ่ะ มันคือสิ่งที่เป็นบุญที่ไม่มีอะไรจะเปรียบได้เป็นส่วนใหญ่ เพียงแต่ว่าเราจะตีความออกไหมเท่านั้นเอง และบุญนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวมันข้ามชาติ บุญนี้อธิบายไม่ได้เลย มหาศาลไม่ต้องถามป้า ว่ามันเป็นบุญประมาณไหนค่ะ ไปตามจุดกำเนิดของท่าน เช่น ท่านเกิดที่นี่ เราก็ไปที่นี่ จากที่นี่ท่านไปไหนต่อ คลองบางนางแท่น ทำไมต้องไปคลองบางนางแท่น เพราะว่าท่านได้คิดที่นั่น ได้คิดที่นั่น คิดอันเนี้ยสำคัญมาก เพราะคิดเพื่อจะหลุดพ้นน่ะ เพราะฉะนั้นคลองบางนางแท่นคือจุดตัดสินใจของท่านที่สำคัญมาก ความสำเร็จอยู่ที่โบสถ์บน แต่ว่าถ้าไปโบสถ์บน ไม่มีบางนางแท่นก็ไม่ได้เกิดโบสถ์บน ไม่มี จุดกำเนิดแผ่นดินใบบัวก็ไม่ได้เกิดหลวงปู่ มันต้องไปทั้ง3ที่ เส้นทางธรรมยาตราเนี่ยเป็นเส้นทางที่เราทำขึ้นมาเพื่อแสดงความเคารพต่อ หลวงปู่ของเรา แสดงความเคารพต่อเส้นทางการสร้างบารมีของหลวงปู่ของเรา จุดแรกคือแผ่นดินใบบัว แผ่นดินนั้นเป็นแผ่นดินใหม่นะคะ จากการพิสูจน์มาตรงนั้นเป็นแผ่นดินใหม่ รูปร่างลักษณะเป็นกลมๆ หลวงปู่ก็มาเกิดตรงแผ่นดินใบบัว แผ่นดินใหม่มันคือแผ่นดินใหม่ๆที่เพิ่งจะมาฟอร์มตัวเป็นแผ่นดิน แล้วก็เกิดมาเป็นเกาะเรียกมาเป็นสภาพของใบบัว เพื่อรองรับการจุติการลงมาเกิดของหลวงปู่ สำคัญมากนะคะ เมื่อหลวงปู่ลงมาเกิดตรงนี้ เรามาถึงบัดนี้เราทราบแล้วว่าหลวงปู่มีบุญประมาณไหน มีบารมีแค่ไหน พื้นที่ที่จะรองรับหลวงปู่จะต้องบริสุทธิ์แค่ไหน จะต้องมีเทวารักษาเนี่ยมากี่ชั้นตอน แผ่นดินนี้ถึงจะบริสุทธิ์อยู่ได้และทรงรูปร่างอันนี้ไว้ได้นะคะ แค่นี้คือความพิเศษที่แผ่นดินใบบัวแตกต่างจากแผ่นดินที่อื่นแล้ว นั้นจุดนี้จึงเป็นจุดที่เราต้องไปเพื่อรำลึกถึง การเกิดขึ้นของบุคคลที่ หาได้ยาก พูดง่ายๆไม่มีใครเสมอเหมือน ของบุคคลที่ไม่มีใครเสมอเหมือนลงมาจุติตรงนี้ บนแผ่นดินที่บริสุทธิ์ แล้วก็มีรูปร่างพิเศษที่เรียกว่าเป็นแผ่นดินใบบัว นั้นเราจึงต้องไปที่นั่นเพื่อแสดงความระลึกถึงบุคคลคนนั้น การเกิดของบุคคลคนนั้นนะคะ ถัดไป คลองบางนางแท่นใช่ไหม คลองบางนางแท่นไม่ได้ใหญ่มาก เรือที่หลวงปู่พายค้าข้าวมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดเรือใหญ่ที่เรารู้จักกันในขณะนี้ แต่ว่ามันก็ใหญ่แล้ว ในสภาวะขณะนั้นนะคะถ้าหากว่าหลวงปู่ท่านพายเรือเข้าออกธรรมดามันก็ไม่มีความหมายอะไร แต่นี่มันมีความพิเศษเพราะหลวงปู่ ใช้ทางลัดคลองบางนางแท่น ที่หลวงปู่ทราบดีว่ามันเป็นชุมโจร นะคะเมื่อจะเข้าผ่านชุมโจรมันต้องเตรียมตัวยังไง เมื่อเป็นเช่นนี้ทำให้หลวงปู่ท่านตรึกคิดขึ้นมาได้ว่า เราต้องตายก่อนลูกน้องเราท่านออกมายืนอยู่ข้างหน้าแทนนะคะ แล้วท่านเริ่มคิดแล้วว่าคลองนี้ พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายเนี่ยก็เคยค้าข้าวล่องไหลผ่านกันมา ตอนนี้เป็นไหนหมด อยู่ที่ไหน ทรัพย์ที่หาได้ เอาไปใช้ได้หรือเปล่า ไม่มีท่านเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าท่านจะไม่เป็นแบบนี้ ท่านต้องหาทางรอดออกจาก เส้นทางที่มันซ้ำๆซากๆนี้คือเส้นทางทุกข์นี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นวันนั้นท่านถึงตั้งสัตย์ว่าท่านจะบวช ก็รู้ว่าทางรอดมีทางเดียว คือการออกบวชเท่านั้นท่านก็ตั้งใจตรงนั้น นั้นคลองบางท่านถือเป็นจุดไฟพลังของการที่ท่านใจท่านคิดบวชที่นั่นจึงเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่เราต้องไป พอถึงจุดที่3สำคัญที่สุดแล้วคือวัดโบสถ์บน หลวงปู่ท่าน ค้าข้าวต่อมาเรื่อยๆเนี่ยด้วยความรู้สึกสำนึกรู้ตลอดเวลาว่าตัวเองจะบวช เพราะฉะนั้นพออายุครบก็บวชเลย แค่นั้น บวชแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าถึงธรรมทันทีท่านก็เสาะแสวงหาที่นะไหนท่านจะเรียนปริยัติ ไหนท่านจะไปตามที่ต่างๆแต่ว่าท่านอยากจะทราบว่าหนทางจริงๆที่พระเจ้าใช้นั้นมันอยู่ตรงไหน ท่านตัดสินใจว่าถ้าคืนนี้ท่านทำไม่ได้ท่านก็จะยอมตายตั้งสัจจะแล้วก็มาทำธรรมะตรงนั้น นั้นวัดโบสถ์บนก็คือจุดที่หลวงปู่ท่านเข้าถึงธรรมกาย นะคะ ธรรมกายเนี่ยมันมีปรากฏอยู่ในพระสูตรเต็มไปหมดนะ ไม่มีใครแปลแล้วเข้าใจ นะคะคำว่าหยุดก็มีปรากฏ ก็ไม่มีใครแปลแล้วจะเข้าใจ แต่พอหลวงปู่ท่านมาเข้าถึงธรรมตรงนี้ท่านทราบแล้วว่าหยุดน่ะคืออะไร หยุดที่พระพุทธเจ้าพูดกับองคุลิมานน่ะมันคืออะไร แล้วก็ธรรมกายที่มีอยู่ในพระสูตรต่างๆที่แปลกันไม่เข้าใจนั้นจริงๆแล้วคืออะไร นั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของวิชาธรรมกาย และท่านก็เอามาสอนพวกเรา แล้วก็วิชาของท่านก็จึงเป็นทางออกที่ทำให้พระพุทธศาสนา ที่ตามกฎแล้วมันจะต้องเรียวลงเนี่ยกลับสว่างไสวขึ้นมาอีก มันทั้ง3จุดนี้จึงเป็นจุดสำคัญที่เราละเลยไม่ได้ ไปทำความระลึกถึงท่าน แล้วก็จะรู้ว่า เราเป็นผู้มีโชคเพราะว่าเราได้ยินคำสั่งสอนของท่าน มันมีคนที่ได้ยินคำสั่งสอนของหลวงปู่เยอะ เยอะมากๆ แต่เราได้ยินและเราเอามาปฏิบัติได้ เราได้ยินประวัติของท่านคนอื่นก็เยอะแยะได้ยินประวัติของท่าน แต่เราเอาประวัติของท่านมาเชิดชูท่าน แล้วก็มาใช้ในตัวของเรามันกลายเป็นความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้น3จุดเนี่ยคือจุดที่ให้ความสมบูรณ์กับการระลึกถึงหลวงปู่ เริ่มต้นที่วัดธรรมกายแล้วก็ไป3จุดนั้น แล้วกลับมาหยุดที่วัดพระธรรมกาย มันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราทำได้มันก็เป็นลูปใหญ่ ที่ใครที่ทำได้คนนั้นก็เป็นผู้ที่ได้บุญอันประเสริฐไป
ธรรมยาตรามานันตาเล ธรรมยาตราฟื้นศีลธรรมไทย